เผ็ดคือเก่า มักกินเผ็ดจ้ะพี่น้องจ้ะ มักกินเผ็ด บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ ในช่องเมียหรั่งพาแซ่บจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้พามาแซ่บกับเมนูตำซั้วหน่อไม้แล้วก็กุ้งสุกจ้ะพี่น้องจ้า ปุ้ย ปาติโท มาแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องจ้า เอ้ย สีสัน หน่อไม้แบบเป็นตอน ตอนใหญ่ๆ <laughs> จวดๆนำกันจ้าพี่น้องจ้า ชะอม แซ่บ เฮ้อๆ นี่คือแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่มีคำสิเว้า <laughs> นะ ถึงแบบว่านัวพอดีพี่น้องเอ้ย ใบบัวบก ค่ะ กุ้งสุกเด้อมื้อนี้บ่ได้กินกุ้งดิบจ้ะ เผ็ดคือเก่า มักกินเผ็ดจ้ะพี่น้องจ้ะ มักกินเผ็ด บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ ชะอม หน่อไม้ หน่อไม้ต้มสุกแบบ ต้มสุกนะจ๊ะเนาะ กุ้ง ป๊าด ข้อยคือเฮ็ดแซ่บแท้มื้อนี้ พูดนะ <laughs> ย่องเจ้าของ ตำเองแซ่บเองจ้ะพี่น้องจ้ะ ทิพย์ตำมาใส่น้ำปู ใส่พริกอินเดีย มันก็เลยสีแบบนี้จ้ะ น้ำปูเพิ่มความเข้มข้นจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บ เพิ่มความนัวเนาะ นัวคักนัวแน่แซ่บพอดี บักพริกอินเดียมันก็สิเข้าเนื้อแบบว่ามันป่นพริกอินเดียแบบป่นจ้ะพี่น้องป่นละเอียด ต่างประเทศมีขายเบิดทุกอย่างแหละพี่น้องเอ้ย ขอให้มีเงิน แต่ว่าแพง อยากกินหยังได้กินหมด ถ้ามีเงินซื้อ มันสิแพงกว่าเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ เมืองไทยหากินง่ายถูกกว่า ทั้งข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงข่อยเด้อนี่พี่น้องเอ้ย มันข้าวคาบเดียวจ้ะ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งกินส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ที่เห็นเฮ็ดคลิปนี่คือกินคาบเดียว แต่เฮ็ดคลิปเทื่อเดียวต่อมื้อ แซ่บ ใบบัวบก อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ทิพย์กะขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย แซ่บหลาย